สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AnnII N' Bell ครับ ก็รีวิวเกมรีวิวใจชอบไหมถามใจดูนะครับ ก็ เรายัง <laughs> อยู่กับเกมSlack Off Survivor นะครับ ก็หลังจากเล่นมา 3 วันนะครับ เอ้ยถือว่าติดนะ ถือว่าติดนะครับ แต่ว่าสนุกดี แต่ว่า Energy อ่ะ ตอนแรกอ่ะเขาได้น้อยครับ อันเนี้ยปกติแล้วว่ามันจะได้อยู่ที่ประมาณ 25-30 เราเล่นแค่ 6 ตาก็หมด หรือถ้าแบบเราไม่ว่างเล่นเรากดพเนจรเนี่ยนะครับ กดเนี่ยนะครับ ทัศนาจรด่วนนะครับ อันนี้ก็จะ ได้ของประมาณ 2 ชั่วโมงเลยนะครับ แต่ของที่ดีก็คือเป็นของพวกอัพเสื้อผ้าเนี่ยนะครับ ได้เยอะดีนะครับ แต่ที่ได้น้อยคือเงินครับ เกมนี้เป็นเกมเล่นผ่านด่านทั่วไปนะครับ ก็คือเป็นเกมเหมือน ป้องกันน่ะ แต่ว่าไม่ได้ป้องกันด่านนะ คือเราจะต้องฆ่า monster ที่วิ่งไปวิ่งไปในด่านนะครับ ให้หมด ภายในเวลาแต่ถ้าเป็นบอสอะต้องทำให้หมดภายในเวลาที่กำหนด แต่ถ้าเป็นตัว monster ธรรมดา เราจะต้องห้ามเกินที่เขากำหนดไว้นะครับ เช่น อันนี้ผมปิดเสียงไว้นะ ทั้งเสียง ตัว เอฟเฟกต์ทั้งเสียงเพลงนะ โอเค แล้วก็ มันก็เป็นเกมที่มีอีเวนท์ทั่วไปครับ มีทำนายเนี่ยให้วันละครั้งนะครับ มีคลาสเพนกวินเนี่ย อันนี้ก็ลองเล่นดูแล้วก็สนุกดีครับ แต่อันเนี้ยไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน มันไม่ยอมผ่านให้นะ ผมก็อะไรงงๆนะครับ ก็เข้ามา ทบทวนในเพนกวินเนี่ยได้นะครับ มันก็จะแจกเพชรแหละ ส่วนร้านค้าเนาะก็จะมีนี่ครับ สมบัตินะ สมบัติอันนี้มันจะได้ของอันนี้ครับ เป็นกระเป๋า แล้วก็เป็นนี่ครับ อันนี้สมบัติก็คือจะเป็นของพวกนี้นะครับ ก็จะได้มาแล้วก็จะอัพเพิ่มอะไรเงี้ยได้ตลอดเลยนะครับ แล้วก็ แต่สมบัติเนี่ยผมจะลองเก็บครบ10นะครับ แล้วค่อยเปิดอีกทีนึง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเกมทั่วไปอะครับ ก็คือเราก็ซื้อกุญแจสุ่มเนาะ ซื้อตัวละครซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาอัปเดตนะครับ แล้วฮีโร่ก็จะมีเป็นสีเทานะครับ อันเนี้ย ตัวธรรมดา แล้วก็สีฟ้า สีม่วงนะครับ สีทอง แล้วก็สีส้มขั้นสุดนะครับ แล้วก็มี ตัวส้มแบบปลดล็อกนะครับ หลังจากเล่นมา3วันเขาก็ปลดล็อกให้เยอะอยู่ครับ ถามว่าเล่นได้ชิวๆไหมก็เล่นได้โอเคอยู่นะ คือเกมอะถามว่ายากไหมยาก เล่นยาก แต่แจกของเยอะไหมก็พอเยอะอะแต่ไอของที่เราต้องการอะ คือทองอะไอเนี่ยคือทองคือเหรียญเนี่ย ได้ยาก แต่ถ้าเราอยากได้เราก็ต้องเอา50เพชรมาซื้อ แล้วความหมายคือทุกคนเห็นไหมครับเนี่ย ไอ้300อ่ะได้ 12,000 5คูณ6ก็เป็น5คูณ6ก็เป็น30ถูกไหม พอ30ปุ๊บเนี่ยมันก็คือ300แล้วก็6คูณ2,000มันก็ได้ 12,000ความหมายคือจำนวนมันเท่ากันไปทั้งหมด แล้วทำไมเราต้องซื้อเยอะเราก็ซื้อที่50สิ ถูกไหมไม่พอใช้แล้วเราค่อยมาซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับเราไม่จำเป็นต้องทุ่มทุนสร้างซื้อเยอะนะครับ เกมเนี่ยทำไม่ make sense เท่าไหร่ แล้วก็ที่น่าซื้ออีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับ พิเศษรายวันนะครับมันกดรีดูฟรีได้นะครับแต่ว่าคิดดีๆนะถ้าจะใช้ตัว เหรียญทองมาซื้อนะครับเพราะว่า เหรียญทองเกมนี้ค่อนข้างหายากแต่ถามว่ามีแจกไหมก็มีแจกบ้างแล้วก็มี อันนี้ รับสมัครนะ ไอ้รับสมัครเนี่ยเป็นอะไรที่หงุดหงิดมากผมลองจิ้มรัวลองจิ้ม ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นแล้วก็คือมันเป็นสุ่มจริงๆมันเป็นสุ่มแบบให้เราหงุดหงิดใจอะเนี่ยเดี๋ยวผมจะจิ้มให้ดู เนี่ยอันเนี้ยยังเห็นไม่ชัดนะเพราะมันได้แค่ตัว สี แค่สีฟ้านะ แต่หลายๆอันน่ะคือแบบมันตัวทองอะแล้วมันก็มีนกมีพายุมีหิมะแบบหิ้วมันออกไปซึ่งแบบ ปล่อยมันให้กูบ้าง เนี่ยอย่างอันเนี้ยก็ไม่ถึงเป้าหมายเงี้ยครับเนี่ย แล้วมันมีบางอันนะคือสุ่มแล้วอะได้แค่ตัวเดียวก็มี เนี่ยอย่างอันเนี้ยตัวแรกอันเนี้ยเราจะได้อ่ะไม่ได้แล้วเนี่ยตัวทองเห็นไหม มันหิ้วไปต่อหน้าต่อตาเนี่ยมาแล้วอ่ะเนี่ยได้4ตัวเนี่ย คือแบบ รู้สึกเหมือนโดน GM แกล้งเหมือนโดนระบบเกมแกล้งอะซึ่งแบบ <sniffs> หงุดหงิด ประมาณนั้น ก็นอกจากเรื่องระบบสุ่มที่น่าหงุดหงิดใจแล้วนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากส่วนอันนี้นะครับ ไอ้เริ่มด่วนเนี่ยมันจะเป็นให้เราไปเล่นนะครับ แล้วก็ร่วมมือรบเนี่ยก็คือจะไปจับคู่กับใครสักคน ผ่านด่านไปด้วยกันนะครับ ก็คือมันจะเป็นความเก่งของเราและเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ มันต้องต่างคนต่างช่วยกันนะครับร่วมทีมอันเนี้ยนะแล้วก็มีอีกอันนึงก็คือด่านอีลิกด่านอีลิกเนี่ยก็ต้องไป ร่วมทีมกับเพื่อนเหมือนกันครับ ก็แต่ว่าอันนี้ดีอย่างหนึ่งนะถ้าสมมติเราไม่ได้เล่นคนเดียวเราเล่นกับเพื่อนใช่ไหม เราสามารถแชร์ห้องเนี่ยครับ มันจะมีสร้างทีมสร้างรหัสเนี่ยครับก็จะเป็นรหัสเนี้ยเราก็รอเพื่อนเข้ามาหรือเราก็ก๊อป รหัสเนี้ยใส่ไลน์เข้าไป ทีเนี้ยพอเราได้ปุ๊บเราก็แค่คีย์รหัสเนี้ยใส่เข้าไปนะครับ เพื่อนมันก็จะเด้งเข้ามาแหละ นะ พอเพื่อนเด้งเข้ามาปุ๊บใช่ไหมเราก็แค่กดเริ่มนะครับ ก็จะสามารถเล่นกับเพื่อนแบบระบุคนได้นะครับ ก็เป็นเกมแบบ ดูโฆษณารับได้รับของได้แต่ว่า ก็เติมเงินก็ ต้องเติมเยอะเหมือนกันนะ ก็เกมแนวเนี้ยครับ ก็แต่ว่าถ้าถามอ่ะ มันไม่หัวร้อนอย่างหนึ่งรู้ไหมอะไร มันไม่หัวร้อนตรงที่เราไม่ต้องต่อสู้กับใคร มันต่อสู้กับสัตว์ประหลาดแบบจริงๆ ซึ่ง เอ้ย มันมีแค่ ไอ้สุ่มฮีโร่นั่นแหละที่หงุดหงิด นอกนั้นไม่หงุดหงิด แล้วก็เล่นติดดีครับ ส่วนเมื่อเช้าอ่ะ อยู่ๆมันก็ให้ผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นอีเวนต์เสาร์อาทิตย์ไหมนะ มันหนึ่งคนเข้ามาเล่น นี่นะครับ มันให้ energy มาหรือเปลวไฟอะครับ มาเมื่อเช้ามันให้มา120ตอนนี้ผมใช้เหลือเท่านี้แล้ว ก็มีตัวพเนจรเนี่ยครับใช้15ไป มันให้2ครั้งนะต่อวัน ก็คือเรากดไป2ครั้งเนี่ยครับ มันก็ใช้ energy เราไป30นะครับ เสร็จปุ๊บ มีอะไรอีก ก็อันนี้ก็จะเป็นปลดล็อกทั่วไปครับ วันเล่นวันที่1 2 3นะ นี่ อันนี้วันที่3แล้ว นะครับ ก็เกมนี้ไม่ได้มีอะไรมากเลยครับ ตัวละครน่ารัก แล้วก็ ดีเกือบทุกอย่างแหละ แต่ว่า หงุดหงิดตอนรับสมัครนี่แหละ ไม่เข้าใจ คืออยากให้ ถ้าผู้พัฒนาเกมเข้ามาดูนะ อยากให้เปลี่ยนเป็นวงล้อเหมือนเกมอื่นก็ได้ หรือเปลี่ยนเป็นแบบ เปิดไพ่เหมือนเกมอื่นก็ได้ ไม่ต้องทำแบบนี้ หงุดหงิดครับ เพราะว่าแล้วมันก็หิ้วไปต่อหน้าต่อตา ซึ่งแบบหงุดหงิดครับ หงุดหงิด โอเค ไปแล้วครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจะพาไปเล่นเกมอะไรนะครับ สวัสดีครับ